วันนี้เป็นวันพิเศษ รวมรุ่นรถแฮชแบ็ก ห้า ประตู รวมหลายรุ่นมาก ๆ มีให้เลือกนิสสันฮอนด้ามิตซูบิชิโตโยต้าครบ ออกรถศูนย์บาท โดยไม่ต้องใช้เงิน หน้าฝนนี้รีบ ๆ มานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ เพชรยนต์ลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้หลังจากจ้าจ๋าหายหน้าหายตาไปนานนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาชมนะคะ พาลูกค้าไปดูสต็อกรถของเรากันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันนี้จะพามาชมในส่วนของ อ่าเก๋งแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ซึ่งหลายๆท่านตอนนี้กำลังมองหาแล้วก็กำลังวางแผนจะซื้อรถหนึ่งคันนะคะ ช่วงหน้าฝนนี้โดยที่ราคาประหยัดแล้วก็ฟรีดาวน์นะคะ บอกไว้เลยว่ามีหลายคันมากนะคะล็อตนี้สต็อกเราเติมเข้ามาเยอะมากนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูทีละคันกันว่าแต่ละคันราคาขนาดไหน ทรงแตกต่างกันยังไงนะคะ ความคุ้มค่าขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาอันดับแรกวันนี้เริ่มต้นจากคันที่อยู่ด้านหลังจ้าจ๋าก่อนนะคะ คันนี้สีแดงๆเลยนะคะ เป็นนิสสันโนตนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ซึ่งเป็นรถที่ไมล์วิ่งน้อยมากลูกค้า คันนี้ไมล์วิ่ง สี่หมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเมตรนะคะ ราคาก็อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว V นะคะ ยังไม่ใช่ตัวท็อปนะคะ ถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็นของ วี แอล เนาะ ส่วนรายละเอียดนะคะ เหมือนเดิมเลยคือรถไม่เคยผ่านการชน ไม่เคยผ่านการจมน้ำ ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำมาแต่อย่างใด สภาพสวยเดิมนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาเป็นรถ เจ็ด ที่นั่ง อ่ะ ขออภัยค่ะ เป็นรถแฮชแบ็ก ห้า ที่นั่งนะคะ แต่บอกเลยว่าสภาพสวยมากตอบโจทย์ สำหรับคนที่ชอบไปไหนเป็นครอบครัวนะคะ คันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ในราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ถือว่าคุ้มนะคะ เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็นั่งกว้างสะดวกสบายที่สำคัญประหยัดน้ำมันอันดับหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวต่อมาเลยนะคะ ก็จะพามาดูในส่วนของ แจ๊สนะคะ แจ๊สของเราก็มีนะคะลูกค้า แจ๊สคันนี้นะคะ ทะเบียนบุรีรัมย์นะคะ อันนี้เป็นทะเบียนเดิม ทะเบียนเดิมนะคะ เป็นทะเบียนจากจังหวัดบุรีรัมย์แต่รอ เปลี่ยน แล้วก็โอนมาเป็นกรุงเทพนะคะ ก็พื้นที่ก็จะแออัดนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยเพราะว่ารถของเราช่วงนี้สต็อกค่อนข้างจะแน่นแน่นมากจริงๆ แน่นจนแบบว่าเหมือนปลากระป๋องแล้วนะคะ ช่วงนี้ท่านผู้ชมนะคะ คันนี้เป็น Honda Jazz ปี สองพันสิบแปด เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว S นะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะคะ อันนี้เป็นไมล์แท้แน่นอน เป็นไมล์เดิมๆ ไม่ได้ผ่านการกอไมล์แต่อย่างใดเนาะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์นะคะ บอกไว้เลยฟรีดาวน์รายได้สองเท่าของค่างวด เช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำหรือไม่ต้องร่วมนะจ๊ะ สอบถามกันเข้ามาเลยนะคะคลิปนี้จ้าจ๋าจะพาทัวร์ไปแบบไวๆนะคะเพราะว่าถ้าลูกค้าท่านไหนอยากมาชมรถตัวจริงมาได้ที่บริษัทเพชรยนต์เปิดทุกวันนะคะ รถของเราเยอะมากเยอะจริงๆนะคะลูกค้าอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะแล้วก็ที่เหลืออีกสต็อกโกดังสาม มีอีกเพียบเลยนะคะอ่ะถัดมานะคะลูกค้าถัดมาจะเป็นสำหรับของ Toyota ยาริส นี่ขายดีเหมือนกันนะคะมาเท่าไหร่หมดนะคะเป็นรุ่นที่ขายดีอันดับ ต้นๆเหมือนกันเป็น หนึ่งจุดห้า ตัว E นะคะปี สองพันสิบสอง ผ่อน ห้าพัน นะคะฟรีดาวผ่อน ห้าพัน ไปเลยใครที่อยากเป็นเจ้าของและกำลังวางแผนอยู่คันนี้ห้ามพลาดนะคะราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทฟรีดาวย้ำว่าฟรีดาวเหมือนเดิมนะคะตอนนี้ใครที่วางแผนที่จะซื้อให้ลูกหรือจะเอาไว้ใช้เองขับไปตลาดก็รีบๆเลยนะคะช่วงนี้ก็ เรา อ่ามันเดินทางนะคะ ช่วงหน้าฝนนะคะก็ค่อนข้างจะลำบาก หารถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันนะคะผ่อนถูกไปใช้งานนะคะสักคันหนึ่งจะจ่าแนะนำเลยแล้วก็ในส่วนอันนี้ก็มีเข้ามาแล้วนะคะลูกค้า request กันเข้ามาเยอะเหมือนกันเป็น Mazda สองนะคะอันนี้เป็นแฮชแบ็กเช่นกันนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน นะจ๊ะคันนี้ไมล์วิ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสีสวยด้วยนะคะไม่เก่าดูแลรักษาความทำความสะอาดง่ายนะคะ ติดสเกิร์ตทั้งคันเลยนะคะภายในกว้างนะคะลูกค้า สภาพยังใหม่ๆอยู่เลยถุงพลาสติกยังไม่แกะออกนะคะ โอ้โหอย่างกับรถ test drive เลยนะคะลูกค้าราคาแค่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน หวบจากป้ายแดงมาเกือบ สองแสน นะคะลูกค้า ประหยัดไป สองแสน นะคะเก็บเงินส่วนนั้นไว้นะคะเก็บเงินส่วนนั้นไว้ลงทุนทำธุรกิจอย่างอื่นนะคะ ออกรถศูนย์บาทมาเอากับที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Honda Jazz เช่นกันนะคะคันสีเทาดำคันนี้ก็ Honda Jazz ส่วน คันนี้ก็จะเป็น Nissan March นะคะ Nissan March นี่เป็นตัว หนึ่งจุดสอง ตัว E นะคะปี สองพันสิบเก้า คันนี้ก็ผ่อนแค่ หกพัน นะคะเพราะว่าเป็นปี สิบเก้า แล้วก็ไม่ไม่วิ่งแค่หมื่นเดียวบอกไว้เลยว่าไม่หลักหมื่นจริงๆสภาพสวยเกรด A ทั้งหมดเลยนะคะฟรีดาวน์เหมือนเดิมผ่อน หกพัน นะคะจะเอา หก ปี เจ็ด ปีจะเอา สี่ ปี ห้า ปีเลือกได้นะคะแล้วแต่ลูกค้าชอบแล้วก็ ต้องการเลยแล้วก็ถัดมานะคะสำหรับ Mitsubishi Mirage ก็มีมาให้เหมือนกันนะคะคันนี้บอกเลยว่าสวย มากนะคะสภาพไม่ได้ต่างจากป้ายแดงเลยไมล์วิ่ง สามหมื่นเจ็ดพัน นะคะราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เป็นปี สิบเก้า นะคะสีขาวนะคะฟังก์ชันก็ถือว่า ตอบโจทย์พอสมอ่าตอบโจทย์มากระดับหนึ่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอนะคะ เป็นแบบทัชสกรีน นะคะ ทุกอย่างใหม่หมดนะคะ สภาพค่อนข้างสวยเดิมแล้วก็ได้พรมนะคะ ติดมาให้เรียบร้อยรอบคันเลยสีแดงดำนะคะ สวยลงตัวมากนะคะ คันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน หกพัน เช่นกันค่ะ ถ้า เจ็ด ปีนะคะ ถ้า หก ปีจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ก็เป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งต้นๆเหมือนกันสำหรับ Suzuki Swift จี แอล เอ็กซ์ คันนี้แล้วก็สีแดงด้วยนะคะ บอกเลยเลยว่าเป็นปี สิบเก้า นะคะ ปี สิบเก้า ไมล์วิ่ง ห้าหมื่นหกพัน กิโลนะคะ ลูกค้าจ๋า ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้ก็ฟรีดาวน์ผ่อนไป แปดพัน เหมือนกัน ใครที่นะคะอยากซื้อให้ลูกสาวเป็นของขวัญวันเกิด เป็นของขวัญวันเรียนจบนะคะ ลูกค้า คันนี้ตอบโจทย์เช่นกัน เพราะเอาใจวัยรุ่นสไตล์สปอร์ตนะคะ น้องมินิคูเปอร์นั่นเองนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมัน เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง บอกได้เลยว่าถึงอ่า เป็นรถที่ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมของวัยรุ่นนะคะ ที่ไม่ตกเทรนนะคะ บอกไว้เลยว่าเป็นรถที่ไม่ตกเทรนแล้วก็ประหยัดน้ำมันช่วงล่างหนึบขับดีนะคะ นิ่ง คุ้มค่าแน่นอนสำหรับสวิฟคันนี้นะคะ ตีโป่งซุ้มล้อนะคะ ตีโป่งซุ้มล้อสีดำแล้วก็ติดสเกิร์ตให้รอบคันด้วยนะคะ ถือว่าตอบโจทย์เพราะว่าเป็นตัวท็อปนะคะ ถัดมานะคะก็อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ตรงนี้เป็นตัวโน้ตนิสสันโน้ตเหมือนกันนะคะ สีบรอนซ์นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะ ไมล์วิ่งหลักหมื่นเหมือนกันนะคะ คันนี้ไมล์วิ่ง แปดหมื่นแปดพัน นะคะ สภาพสวยเดิมมาดูรถของจริงนะคะ มาทดลองขับมาซองสตาร์ทดูนะคะ มาชมรายละเอียดอื่นๆนะคะ ถ้าลูกค้าอยาก สนใจนะคะ ที่มีแผนและกำลังวางแผนจะเอารถแฮชแบ็กนะคะ กว้างตอบโจทย์นะคะ ก็ต้องเป็นนิสสันโน้ตนะคะ ฟังก์ชันภายในกว้างมากนะคะ เป็นแอร์อัตโนมัติด้วยนะคะคันนี้ แล้วก็ห้องผู้โดยสารนะคะ ก็ไม่แคบเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า นะนี่ อ่ะเดี๋ยวนั่งให้ดูนะคะ น้องจ้าจ๋าสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลอ่าหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะคะ นี่นะคะ นั่งแล้วหลังคาสังเกตนะคะ ห่างเยอะมากเลย ไม่อึดอัดนะคะ หายใจโล่งสะดวกสบายมากนะคะ นี่ขาแล้วก็จ๋านั่งนะคะ โอเค ตอบโจทย์เลยสำหรับคันนี้ รถแฮชแบ็กราคา สามแสน นะคะ ถือว่าคุ้มมากโดยเฉพาะการออกรถที่ไม่ได้ใช้เงินนะคะ คันนี้ก็ตอบโจทย์ได้เช่นกันนะคะ นี่ก็คือ คร่าวๆนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะว่ารถของเรามีเยอะจริงๆนะคะ เพราะว่ามี เข้ามาเยอะมากที่โกดังสามแต่ยังยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ รอปรับสภาพรอทำความสะอาด แล้วก็ มาตั้งขายที่สาขาหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมการจัดไฟแนนซ์ซื้อสด หรืออยาก turn รถนะคะ เราก็รับ turn เช่นกันนะคะ ใครที่เข้ามาดูถึงท้ายคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเพชรยนต์ให้ด้วยนะคะ ถึง หกหมื่น sub หรือยัง อ่ายังไม่ถึง ขออยากอีกแค่ หนึ่งพัน นะคะ ขอให้ หนึ่งพัน หนึ่งในนั้น ลูกค้าขอความกรุณากดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้จ้าจ๋าแล้วก็เซลล์ท่านอื่นแล้วก็พนักงานเพชรยนต์มีกำลังใจในการรีวิวรถต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปจ้าจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ